สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงนะคะทั่วไปนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 ให้กับชาวราศีกุมนะคะ หรือลัคนากุมก็ดูได้เช่นกันเนาะ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูโดยรวมนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินความรัก สุขภาพโชคลาภโดยรวมนะคะ แล้วก็ดูให้กับชาวราศีกุมจำนวนมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะคะ อันไหนที่ดูแล้วตรงกับเรานะคะ ดีไม่ดียังไงก็นำปรับไปใช้หรือดูเพื่อความ ให้เรา ระมัดระวังนะคะ ในสิ่งที่ไม่ดีเนาะ อันไหนที่ดูแล้วไม่ใช่ไม่ชอบยังไงนะคะ ก็ข้ามไปผ่านไปไม่ต้องดูไม่ต้องซีเรียสเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะทำคลิปช้าหน่อยนะคะ หรืออาจจะในลักษณะของ ไม่ค่อยทำคลิปบ่อยๆเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะพยายามลงคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ให้ครบนะคะทุกราศีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีการเปิดดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ก็จะยุ่งๆหน่อยแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ค่ะสำหรับนะคะท่านใดนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถทัก LINE ID มาได้นะคะ ข้างล่างเนาะ ถ้าใครที่เคยดูกับหมอนัดมาแล้วนะคะ ในส่วนของ LINE เก่านะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ LINE นั้นไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ยังไงรบกวนแอดไลน์ ID ใหม่เข้ามานะคะ สอบถามกันได้ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีกุมนะคะ โทษทีค่ะ หรือลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีกุมนะคะ เป็นราศีที่โชคดีนะคะ ราศีหนึ่งในเดือนกันยายนนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะ ในเรื่องของการงานเด่น การเงินก็เด่นด้วยนะคะ การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ บางคนถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ บางคนรอคอยงานอยู่ก็จะได้งาน แล้วก็ได้งานที่ รอคอยนะคะ หมายถึงว่างานที่ชอบ งานที่เรา อยากได้นั่นเองนะคะ หรือไปสอบแข่งขันต่างๆก็สามารถได้นะในระดับต้นๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า ในจังหวะเดือนกันยายนนี้เป็นอะไรที่ดี ใครที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่นะคะ เริ่มได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเกณฑ์ดีนะคะ โอกาสดีๆมาแล้วรับไว้นะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือในเรื่องของตำแหน่งใหม่ๆนะคะ ที่มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยทำอะไร ราบรื่นนะคะง่ายนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับได้เงินมาง่ายๆหลายทางบางคนนะคะมองหาลู่ทางใหม่ๆนะคะเพื่อจะได้เงินเสริมรายได้เสริมต่างๆเข้ามาก็จะได้นะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินหลายทางนะคะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของเงินเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ได้มาเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมันจะสมดุลกับการเงินนะคะการเงินก็ ดีนะคะการงานเด่นการเงินดีนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนทำอะไรสำเร็จในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นกู้หนี้ยืมสินหรือผ่อนบ้านผ่อนรถหรือทำเรื่องต่างๆผ่านแน่นอนนะคะใครที่อยากซื้อบ้านได้ค่ะใครอยากซื้อรถได้ในช่วงนี้นะคะหรือบางคนอาจจะได้ถ้า จะขายทรัพย์สินต่างๆขายได้นะคะในช่วงนี้ได้เงินนะคะเป็นกอบเป็นกำนะยินดีด้วยกับชาวราศีกุมนะคะในช่วงกันยายนนี้จังหวะดีๆนะคะเข้ามานะคะโอกาสดีๆเข้ามาค่ะในเรื่องของความรักบ้างนะคะความรักคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามานะคะขายขนมจีบนะคะมากกว่า1คนด้วยซ้ำนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ลักษณะของอะไรมันดูดีไปหมดนะคะดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่เนื้อหอมก็ได้นะคะอยู่ดีๆเนี่ยจากที่ไปเดินตลาดหรือไปเดินออกไปในท้องถนนหรือเดินไปที่ในที่ต่างๆเนี่ยจากคนไม่มองก็มีคนมองเหมือนเราสวยอะนะคะถ้าคนหล่อก็เหมือนเราหล่ออะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้เลยทีเดียวเหมือนเป็นคนมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นนะคะหรือบางคนเนี่ยก็คือมันจะเป็นลักษณะของ ช่วงนี้อาจจะรักสวยรักงามนะคะมันก็เลยทำให้เพิ่ม ด้วยจุดเด่นของตัวเองบางคนก็อาจจะไปในลักษณะของศัลยกรรมต่างๆให้ตัวเองดูดีหรือไปรู้จักบำรุงตัวเองในช่วงนี้ก็คือคิดที่อยากจะ ทำให้ตัวเองดูดีอะนะคะจากคนที่โสดหรือคนที่เพิ่งอกหักมาเนี่ยนะคะมันก็เลยเหมือนกับว่ามองมีออร่านะคะมองมีเสน่ห์นะคะมากๆในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์นะคะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เลือกได้ด้วยนะ ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเข้ามาหลายคนแล้วเข้ามาพร้อมกันนะคะบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของเลือกได้หรือบางคนเลือกไม่ถูกด้วยซ้ำว่าจะเลือกใครนะค่อยๆดูกันไปเนาะมีโอกาสใหม่ๆเกิดดีๆเข้ามามีคนคุยก็ดีนะคะมีคนรักก็ดีกว่ามีคนเกลียดนะคะอันเนี้ยดูช่วงนี้คุณดูมีออร่านะคะเป็นซูเปอร์สตาร์เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่3นะคะมีเกณฑ์คนใหม่ๆเข้ามาคนโสดมีคนเข้ามาชอบเข้ามาถูกใจขายขนมจีบในช่วงนี้แน่นอนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดูดีด้วยนะคะในลักษณะรูปร่างหน้าตาดีนะคะการงานดีโปรไฟล์ดีนะคะยังไงก็ค่อยๆดูกันไปนะคะมาดูในเรื่องของความรักคนมีคู่บ้างนะคะคนมีคู่ก็ยังดีอีกอะนะคะ คนมีคู่เนี่ยนะคะจะเป็นอะไรที่สานสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นนะคะบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเป็นในลักษณะของรักเพศเดียวกันนะคะมันจะเป็นในลักษณะของเกย์รักเกย์หรือทอมรักทอมหรือดี้เลสเบี้ยนต่างๆนะคะมีเกณฑ์สมหวังสูงในเพศที่3นะคะก็คือนะคะจากที่ไม่ได้ดั่งใจก็จะได้ดั่งใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆก็ตามแต่มันจะเด่นในเรื่องของเพศเดียวกันนะคะบางคนนะคะอาจจะเป็นในลักษณะของมีเพศเดียวกันเข้ามาชอบก็ได้จากที่เรามีคู่อยู่แล้วอันนี้ต้อง ระวังใจตัวเองด้วยนะว่ามันถูกต้องไหมถ้าเรามีแฟนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะคนโสดหรือคนมีคู่น่ะเกณฑ์เนื้อหอมก็ยังมีพลังงานที่เหมือนมี คนเข้ามาทางคุณมากกว่าคนรักนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นในลักษณะของบททดสอบเท่านั้นแหละนะคะเพราะว่ายังไง ถ้าเราหนักแน่นหรือรักกันจริงมันก็ไม่ได้มีอุปสรรคหรือไม่ได้มาทางพังทลายในความรักของคุณได้นะคะเพราะว่าความรักของคุณค่อนข้างดีนะคะมีพลังงานดีๆเข้ามาค่ะนะคะไม่ว่าจะใครจะมีปัญหาอุปสรรคงอนกันทะเลาะกันมีเกณฑ์ได้กลับมาคุยกันนะคะอย่างแน่นอนนะคะยังไม่มีเกณฑ์เลิกลานะคะในช่วงนี้เนาะค่ะในเดือน ในเรื่องของคนที่แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะคะไม่ว่าจะมีบุตรหรือไม่มีบุตรเนี่ยนะคะก็ดีนะคะความรักมันยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากสักทีเดียวแต่มันจะเป็นลักษณะของบางครั้งอาจจะเป็นในลักษณะของต่างคนต่างทำงานงานยุ่งงานเยอะไม่ว่าตัวคุณก็ดีแหละหรือตัวคู่ของคุณก็ดีแหละนะคะถ้าแยกกันอยู่เนี่ยนะคะหรืออาจจะไม่ได้เจอกันเนี่ยก็เพราะการงานนะคะแต่ถ้าใครที่ การงานอยู่ในลักษณะของทำงานเป็นเวลาอะไรเงี้ยก็มันจะเป็นลักษณะของเหมือนรู้มองหน้ารู้ใจมองตารู้ใจไม่ต้องคุยกันเยอะนะคะมันจะเป็นลักษณะของเงียบๆนะคะแต่ก็ รู้แหละนะคะว่าแฟนเราต้องการอะไรหรือเราต้องการอะไรเขาจะ รู้นะคะจะเป็นลักษณะของ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากใครดีแล้วก็ดีอยู่เดิมนะคะใครที่แย่ๆหรืองอนๆกันก็เคลียร์กันได้ก็คุยกันได้แต่จะคุยกันน้อยลงนิดนึงนะคะจะเป็นสถานการณ์แบบนั้นแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดก็ได้นะคะอย่าเพิ่งคิดอะไรไปก่อนเนาะถ้าอย่างบางคนเนี่ยนะคะคู่อาจจะมีการไปสัมมนาที่อื่นหรือไปทำงานที่อื่นนู่นนี่นั่นนะคะ บางคนจะมีข่าวไม่ค่อยจะดีนะคะนู่นนี่นั่นมาบางครั้งเขาก็อาจจะมีลักษณะของอิจฉาเราก็ได้นู่นนี่นั่นนะคะอย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะคะยังไงก็ให้เชื่อในเซนส์ของตัวเองหรือเชื่อในความที่เรา ถามแฟนเราดีกว่านะคะถ้าไหนเป็นอันไหนเนาะอย่าเพิ่งคิดเว่อร์เวิร์นไปก่อนนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเป็นทุกข์ในเรื่องความรักเพราะคิดไปเองนะคะก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงนะคะแต่ในลักษณะบางคนเนี่ยก็อาจจะเข้ามากับตัวเราเองก็ได้นะคะถ้าคู่เพราะว่าดูแล้วคู่ของคุณจะเป็นคนที่รักความถูกต้อง คู่ของคุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะแต่ในลักษณะบางคนเนาะอาจจะไม่ทุกคนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะหน้าที่การงานนะคะทำงานแต่บางต่างที่ต่างแดนหรือต่างประเทศเนี่ยนะคะมันจะมีคนเข้ามาทางคุณมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าคุณอาจจะมีทางเลือกใหม่นะคะหรือทางเลือกที่ทางใหม่ๆเข้ามานะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะแต่จ้าจะมองว่าถ้าดีอยู่แล้วนะคะเอาแฟนเราดีกว่านะคะเพราะคนเข้ามาเรายังไม่รู้หรอกนะคะว่าเขาจะจริงจังเราแค่ไหนแต่มันเหมือนมีพลังงานที่มันมีบททดสอบเข้ามาเนาะอาจจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาแต่ถ้าแฟนเราแย่นะคะยังไงก็การเริ่มต้นใหม่ก็ไม่สายนะคะการเริ่มต้นใหม่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องดูเป็น รายบุคคลไปนะคะอันนี้ก็ดูโดยกว้างเนาะไม่ได้ดูเจาะจงนะคะก็เหมือนกับว่าเราอาจจะมีลักษณะของทางเลือกใหม่เข้ามาบ้างบางคนอาจจะเลือกหรือไม่เลือกก็อยู่ที่ตัวเราเราก็ต้องมองถึงว่าเอาแฟนเราเป็นอย่างไรอีกทีเนาะค่ะก็ อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วกันนะคะแต่มองว่าถ้าใครดีอยู่แล้วแฟนเราก็โอเคอยู่แล้วเนี่ย ให้หนักแน่นเข้าไว้นะคะเราทุกอย่างจะดีเองนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าแฟนแย่นู่นนี่นั่น มองแล้วทางเลือกใหม่ก็อาจจะยังเหมือนกับดูไปก่อนแต่จะเก็บไว้นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้เช่นกันถ้าใครที่เหมือนกับว่ามีปัญหากับแฟนอยู่เนาะอันนี้แต่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลไปนะคะแต่ตามหน้าไพ่เนี่ยก็คือความรักมันดีอยู่แล้วอะนะคะมัน ให้คำว่าถูกต้องเข้ามาดีกว่านะคะสรุปให้แล้วให้คำว่าถูกต้องหรือความถูกต้องความที่เหมือนกับใจเขาใจเราอะนะคะเราอยากได้ความรักด้วยความมั่นคงเราอยากได้ความหนักแน่นจากคนคนหนึ่งที่รักเราคนเดียวความซื่อสัตย์นั่นแหละนะคะเราก็ต้องทำด้วยอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับความรักคนมีคู่ที่แต่งงานแล้วเนาะค่ะสำหรับโชคลาภนะคะนะคะโชคลาภมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่นะคะต้องบอกอย่างนี้ชาวราศีกุมนะคะดวงโชคลาภเด่นนะคะมีการถูกหวยนะคะอาจจะเป็นเลขท้าย3ตัวหรือเลขหน้า3ตัวนะคะหรือแม้กระทั่ง2ตัวแต่ก็มีเกณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหนๆนะคะถ้าไม่ได้จากโชคลาภการเสี่ยงก็จะได้มาจากทางอื่นนะคะมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจากการทำงานก็ได้นะคะเงินเดิมๆเก่าๆก็อาจจะกลับได้มาหรือบางคนจะได้โชคก้อนใหญ่ในการเสี่ยงหรือการรับมรดกต่างๆหรือค้าขายทรัพย์สินอะไรต่างๆเราได้เป็นกอบเป็นกำนะคะจะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าบางคนไม่ได้ในเรื่องของการเงินก็จะได้ในเรื่องของวัตถุอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่อย่างนี้ก็ได้หรือบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะความมั่นคงของชีวิตมีมากขึ้นนะคะในเดือนกุมกันยายนนี้สำหรับชาวราศีกุมนะคะสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของคนที่สายตาสั้นนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังอาจจะสั้นมากขึ้นนะคะ หรือยาวมากขึ้นนะคะ ในระบบสายตานะคะ หรือภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ฝากไว้นิดนึง แต่อย่างอื่นก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องระบบสายตา แล้วก็พบการภูมิแพ้ต่างๆผื่นคันต่างๆนะคะ ในรอบกันยายนนี้อาจจะ เป็นได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์นะคะ ไปพบแพทย์อาจจะเป็นในลักษณะของการทำศัลยกรรมต่างๆ ก็ได้อาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นที่แบบว่าไปเป็นคนป่วยนะคะ แต่ก็เหมือนมีเกณฑ์ผ่าตัดนู่นนี่นั่น ก็อาจจะเป็นในลักษณะของการทำศัลยกรรมนะคะ หรือบางคนจะมีโครงการก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะทำในเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ถือว่านะคะดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากนะคะสำหรับช่วงเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ